GEMINI FOURTH AWAKE Concert
เป็นไง
ขอ ซึมซับพลังงานนี้หน่อย
ฮันแน่
รู้สึกดีมากเลย เมื่อกี้ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดดังๆสักทีหนึ่งได้ไหม ไม่พอกรี๊ดออกมา โห
เมื่อกี้เป็น stage เปิดตัวของเรา ทุกคนตอนนี้อาจจะคิดว่าเราอยู่ในปี สองพันสองร้อยยี่สิบห้า
ไม่เป็นไร
นะครับ เอ้ย ทุกคนอาจจะคิดว่าทุกคนอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ตอนนี้เราข้ามเวลามา สองร้อย ปี
ใช่ครับ
เราเพิ่งตื่นกันมา ไม่รู้ว่าอาบน้ำหรือยังด้วย แต่ว่าเพิ่งตื่นมา แล้วก็มาทำคอนเสิร์ตให้คนดูเลย ใครเป็นคนปลุกลงมาโฟร์ท
ครับ
แน่
ก็คือเพิ่งตื่นเลยนะครับผม ก็คือตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย อาจจะงงว่า เอ้ย แต่งหน้าทำผมหรือเปล่า อ๋อ อันนี้คือลุคธรรมชาติ everyday look ของพวกเราสองคน
ตื่นมาผมขาวผมน้ำตาลเลย
ใช่ครับ
เออ
คือปีนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสองร้อยยี่สิบห้า
เนี่ย
คือข้ามมา สองร้อย ปี พวกเราเนี่ยหลับมา สองร้อย ปี
<laughs> เรียกว่าจำศีลดีกว่าถ้างั้น
ใช่จำสิ ใช่ครับ แล้วจะบอกทุกคนว่า Bad เอ ไอ เนี่ยเท่าที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้ มาครอบงำโลกใบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยบ้าจริง
ทำให้ทำไมรู้ไหม
มันทำไมอ่ะ
เสียงดนตรีบนโลกใบนี้เนี่ยมันหมดไปและความสนุกอะมันหมดไป
โอ้ยเศร้าจัง
เราในฐานะเรียกว่าซูเปอร์อะไร
super entertainer
ซูเปอร์มาเออ super entertainer อย่างเราสองคนเนี่ยถูกปลุกมาเพื่อทำภารกิจบางอย่าง มึงไม่เล่นละครกับกูเลยเหรอ
ดีนะไม่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ให้กูเล่นอยู่คนเดียว
อ่ะโอเค เฮ้ย โอ้ตายแล้ว
ภารกิจนั้นคืออะไร
ภารกิจเหรอ
ใช่
ภารกิจคือนำความสุขมาสู่ประชาชน
ประชาชนไหน
ประชาชนที่อยู่ใน Impact Arena ณแห่งนี้
อ๋อประชาชนโลกของเรา
ประชาชน
ใช่ครับ โดยการที่เราเนี่ยจะไปสู้กับ Bad เอ ไอ เนี่ยต้องมีความร่วมมือกับทุกคนในหอนี้
อ่า จริง
ร่วมมือกับพวกเราได้ไหมครับ อ่ะ
โอ้ไม่ได้ยินเลย ขออีกสักทีได้ไหมครับ โอเค
อ่าแต่ว่าแต่
แต่ว่าแต่
เราสองคนเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้กับ Bad เอ ไอ ดี
เฮ้ย ความสามารถพิเศษไหม
ใช่ คุณเอาอะไรไปสู้ดี
ผมเอาอะไรไปสู้เหรอ ผมเอาเสียงร้องเสียงเพลงแล้วกันไปสู้
อ่า
เพราะว่าเอ ไอ เนี่ยมันอาอาจจะสื่ออารมณ์ผ่านทางเพลงไม่ได้ดีเท่าเรา
อ่าส่วน
คุณล่ะคุณ
ผมใช่ไหม ผมรู้แล้ว
ยังไงสิ
ผมจะเอาพลังแห่งเซรามูน
เฮ้ย
ไม่ดีไม่ดี
ดีดีดีผมชอบ ดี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 
ไม่ดีผมจะเอา
เอาอะไรดี
skill เอวผมแล้วกัน
skill เอล
ใช่การเต้น
อ่า
ของผมเนี่ย
โอเค
จะไปสู้กับไอ้เจ้าแบด เอ ไอ แต่ทุกคนมีอะไรอยู่ในมือ
คาถาเซรามูน
คาถาเซรามูน
ทุกคนพูดออกมา ด้วยพลังแห่งจันทรา ฉันจะลงชันแกเอง
เฮ้ย เฮ้ย
สีฟ้าด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ดีกว่า
เออ
โบกเขาเรียกว่าอะไรนะ
light stick
อ่า อะไรนะ
light stick
อะไรนะ
light stick
อ่า โบก light stick ขึ้นมาแล้วเหรอ
อ่ะ
เอ้ โบกไปทางซ้าย
แล้วก็โบกไปทางขวา
ซ้ายนี้ซ้ายนี้ซ้ายนี้อ่า โบกไปทางขวา
เออเรามันคนละซ้ายคนละขวาโอ้ไม่ไม่ตรงกันเลย
อ่า
ตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โบกไม่พอ ขอ
เออ
กรีดได้ไหม เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะเจมส์ให้สัญญาณสิ
ได้ ด้วยพลังแห่งจันทรา อ๋อโทษโทษโทษ
โอ้โหแต่ผมแต่งมาสลอคุณ
โทษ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 
โอ้โหอุตส่าห์แต่งมาสลอบอกจะ
โอเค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 โทษโทษเฮ้ยเราเป็น
จะเซรามูนอะไร
super entertainer วันนี้ปะโทเอ้ย โอเค ทุกคนขอเสียงหน่อยครับ
อ่า
พอไหมเสียงดังพอไหม
อะไรครับ
เสียงดังพอไหม
ขออีกทีหนึ่ง
อ่ะ
คือพลังหัวใจเนี่ยมันยังไม่เต็ม รู้สึกว่าเมื่อกี้เสียงกรี๊ดเนี่ยก็คือดังจริงแหละแต่ว่าไม่ได้กรี๊ดออกมาจากก้นลึกของหัวใจ
โอ้โห
ขอให้ทุกคนกรี๊ดมาจากก้นลึกของหัวใจแล้วเราจะไปโชว์ถัดไปโอเคไหม
ยังไงวะเพื่อน กินจากก้นของใจ
ได้ลองดู
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูนะครับผม
อ่ะ
ขอเสียงหน่อยได้ไหม โอเค ถ้าทุกคน พร้อมแล้วขอ เปลี่ยนอุปกรณ์สักนิดหนึ่ง